เสฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ฉันจะมาทำผลมืดตื่น
จะทำผลมืดตื่นเราต้องมีของชิ้นนี้นะครับ คือหมวกหนวดดำ ก็ drop จากบอสหนวดดำ ที่เกาะ Pirate Scout เดี๋ยวผมพาไปดู ก็มาฆ่าไอ้ตัวนี้เลยเป็นบรูคแต่ในเกมมันชื่อเซลรี่ เอ๊บเมื่อเราฆ่าเราก็จะได้โทเทม เป็นแบบว่าเขาโครงหน้าหนวดดำ แล้วเราก็มาเสกกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เอ๊บ นะมันก็จะ summon หนวดดำ นี่ตัวนี้นะครับ เออใจเย็นใจเย็น <laughs> เราไม่ตี ให้คนอื่นตีไป นี่ skill อย่างเท่ อันนี้แบบตื่นใช่ไหม เราก็ผลมืดออกมาครับ ออกมาปุ๊บคุยเลย หลอนหลอนทุกที หลอนทุกทีที่ทำผลตื่น แต่ว่าใครจะให้คนอื่นฆ่าก่อนก็ได้ ปิด พี วี พี ไง Let's go อุ้ยเข้ามาก็โดน skill นี้เลยเหรอ เฮ้ย หนวดดำเลือด หนึ่ง เอ็ม เฮ้ย มันดูดเรา อุ้ย skill นี้อีกแล้ว ใส่เลยได้ปะฮะมาเลย อู้มันมี skill เนี้ย เฮ้ย แต่ไม่ค่อยแรง แล้ว skill ไหนมันแรงวะ เฮ้ย อย่าดูด เฮ้ย หนวดดำไม่มีหมวก อ๋อ คือมันเป็นก๊อปปี้เราใช่ไหม เพราะว่า ผมแต่งเป็นหนวดดำผมไม่ได้ใส่หมวกมา เป็นใส่หมวกในเกม ผมก็นึกว่ามันเป็น skin ของ ใน map King Legacy ผมก็ว่าอยู่เวลาผมทำผลตื่นเนี่ย ไอ้พวกบอสเนี้ยมันทำไม skin คุ้นๆ <laughs> มันก็คือตัวเรานี่เอง โอเคเรียบร้อยครับ บอสหนวดดำก็ยังไม่โหดอีกแล้ว แต่ก็ดีแล้วครับ มันไม่โหดอะดีละ ผลมืดตื่นก็ใช้ไป เจ็ดร้อยสิบห้า gem skill Z แบบไม่ตื่นครับ เป็นแบบขว้างหิน skill Z แบบตื่น นี่อ๋อที่มันดูดเรา ขยับไม่ได้ คือดูดทางไหนเราต้องดูดทางนั้นมันเปลี่ยนทิศทางไม่ได้นะครับ skill X แบบไม่ตื่น skill X แบบตื่น นี่ อย่างเท่ skill C แบบไม่ตื่น Dark Tornado skill C แบบตื่น ฮึบ ก็เป็นทอร์นาโดแต่ว่า ยังไงนะ <laughs> ตอนที่เราโดนบอสมันก็เราจะลอยขึ้น เฮ้ยแต่แบบไม่ตื่นมันก็ลอยขึ้นไม่ใช่หรอ skill V แบบไม่ตื่น Black Hole โตม skill V แบบตื่น ก็ Black Hole แต่ว่า สวยขึ้น เราก็จะได้ skill B มาเพิ่ม Dark Foray ฮึบ โอเค ยิงลำแสง มาดู damage กันครับ skill Z วังวนความมืด เก้าพัน skill X ดูด เฮ้ย แปดพันนี่ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะ skill C เฮ้ย อันนี้ถึงหมื่นอยู่ skill V Black Hole อ้าว ก็ไม่ค่อยต่างจาก skill C ส่วน skill B ผมว่า มันก็น่าจะใช้ใส่มอน เฮ้ย damage แรงอยู่ เอาใครเนี่ย <laughs> กำลังดู damage อยู่เลย skill B ผมคิดว่าจะไม่แรงนะ เพราะว่ามันยิงลำแสงแบบ เป็นวงกว้างไง ดูใหม่ครับ ปึ๊บ โอ้แต่แรงนะ โอ้ แต่ว่าพวก skill Z อย่างเงี้ย <laughs> มัน damage เบา เอ้ยแต่ว่ามันอาจจะ combo ได้ใช่ไหม มันดูดได้ไง เออว่ะ ดูดอย่างเดียวว่ะ เดี๋ยวลอง combo ดูเล่นๆ สมมุติเราดูดมาก่อน แล้วก็ skill X เอ้าทำไมกดไม่ได้วะ เอาใหม่เอาใหม่ ดูด มันหลุดได้เปล่าวะ มันอาจจะไม่ต่อเนื่องอึ๊บ แต่ไม่เห็นมีใครใช้เลยนะ พี วี พี น่ะ โอเคครับ ผลมืดก็ประมาณนี้
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนวดดำด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เซฮ่าฮ่าฮ่า